เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับทำเลค้าขายได้ พื้นที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวาครับตัวบ้านหนึ่งหลังเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับโครงสร้างหลักยังดีครับ ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมทำเลดีเปิดร้านค้าร้านของสบายเลยนะครับ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านครับ และตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคาด้วยนะครับ จากเดิมหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ ไม่ขายครับ ขายเพียงหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง หนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาท ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงเรียน ใกล้โครงการบ้านหลายแห่งเลย เปิดร้านค้าร้านขายของอู่ซ่อมรถร้านเสริมสวยทำธุรกิจนี่เหมาะเลยครับ หรืออยู่อาศัยก็เหมาะครับ ไม่ต้องเดินทางลึกไม่ต้องเข้าซอยลึก ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าหาของกินง่ายสะดวก น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอน เสาไฟต้นโต ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดี ราคาถูกเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กรณีนัดดูที่ดินก็นัดล่วงหน้าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ผู้ขายได้เตรียมตัวพาท่านไปดู เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ